ในงาน China International Supply Chain Expo ปีนี้ที่กรุงปักกิ่ง มีการจัดแสดงนวัตกรรมในอุตสาหกรรมหม้อไฟของจีนที่กำลังเติบโต โดยเฉพาะจากฉงชิ่งและมณฑลเสฉวน หม้อไฟเป็นรูปแบบการทานอาหารแบบจีน ที่ผู้ทานอาหารจะปรุงส่วนผสมของตนเองในหม้อน้ำซุปตามความต้องการ หม้อไฟชวนหยูมีต้นกำเนิดจากเสฉวนและฉงชิ่ง มีเอกลักษณ์เรื่องรสชาติเข้มข้นและเผ็ดร้อน ในช่วงครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบสาม มณฑลเสฉวนมีร้านอาหารหม้อไฟเกือบ สองแสน แห่ง มากที่สุดในประเทศจีน โดยหม้อไฟสไตล์เสฉวนครองตลาดหม้อไฟจีนกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และแพร่หลายในกว่า แปดสิบ ประเทศทั่วโลก ผู้ประกอบธุรกิจหม้อไฟหลายแห่ง ทำธุรกิจขายแฟรนไชส์หม้อไฟ มีกระบวนการการทำงานที่มีประสิทธิภาพ เช่นการขนส่งแบบควบคุมอุณหภูมิ การใช้เทคโนโลยี ไอ โอ ที ที่ช่วยในการตรวจสอบส่วนผสม และยังช่วยลดต้นทุนในการทำงานได้อย่างมาก
从这个手工材料
หัวหน้าสมาคมส่งเสริมการพัฒนาห่วงโซ่อุปทานหม้อไฟเสฉวนบอกว่า
到现在的工厂机械化，
มีการปรับปรุงคุณภาพการผลิตให้เป็นดิจิทัลและให้ความสำคัญกับการพัฒนาห่วงโซ่อุปทาน
生动了我国供应链的发展。
ในปี สองพันสิบสาม มีร้านอาหารหม้อไฟจำนวนกว่า สี่แสน แห่ง ผ่านไป สิบ ปีมาถึงปี สองพันยี่สิบสาม มีร้านอาหารหม้อไฟกว่า เก้าแสน แห่ง และเมื่อตลาดมีการแข่งขันกันมากขึ้น ผู้ประกอบธุรกิจหม้อไฟจึงมีการพัฒนาห่วงโซ่อุปทาน เพื่อส่งเสริมการขยายตัวของอุตสาหกรรมหม้อไฟทั่วโลก
的话呢，
ผู้อำนวยการคณะกรรมการจัดเลี้ยงหอการค้าระหว่างประเทศมณฑลเสฉวนบอกว่า
第一个问题肯定是还是创造制造的问题，需要打造全产业的供应链，
ในด้านอุปทาน โจทย์สำคัญคือจะทำอย่างไรจึงจะลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพ
每个它由这个链主来带动。
ดังนั้นจึงจำเป็นต้องสร้างห่วงโซ่อุปทานสำหรับอุตสาหกรรมหม้อไฟทั้งหมด